กันมากเลยก็คือมันมีพวกตัวเสี้ยมพวกบางช่างยุซึ่งดิฉันบอกว่าพวกนี้ไม่ควรเรียกบางละค่ะนะคะมันควรจะเรียกมันพวกนี้นะคะว่าไอ้ตัวกินไก่ คือออกมานั่งมโนค่ะ ว่าเดี๋ยวค่อยดูเถอะไอ้ไอ้ และคนที่พูดเนี่ยมันคือคนที่เคยอยู่ฝ่ายเรามาเป็นสิบสิบปีอะ แล้ววันนี้ออกมาเป็นกูรูทางการเมืองวิเคราะห์โอ้โหนู่นนี่นั่นเนี่ยกับมึงไปนอนอยู่ใต้เตียงของเศรษฐา นะคะ บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าพอทักษิณออกมานะทักษิณก็จะมาบงการหลังม่านไม้ไผ่ <laughs> ประมาณนี้นะ แล้วก็จะปลดเศรษฐาเดี๋ยวค่อยดูสิเศรษฐาเนี่ยจะต้องถูกเฉดหัวแล้วก็เอาอุ้งอิงซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ยขึ้นมาแทน ดิฉันอยากจะบอกว่าถ้าสมมติว่าอุ้งอิงเขาอยากเป็นนายกเลยนะเขาก็เป็นได้เลยเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกก็เป็นได้ไม่จำเป็นต้องไปกำจัดใครเลย นะคะและอีกกรณีหนึ่งก็คือเศรษฐาเนี่ยไม่ใช่คนแบบดิฉันอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้ควาย การที่เขามาบริหารประเทศทั้งๆที่มีเงินที่กินไปตลอดชาติเนี่ยก็ยังไม่หมดเนี่ย ดิฉันมองว่าเป็นความเสียสละค่ะเพราะว่าเขาจะต้องกอบโกยเอาอะไรอีกก็มีทุกอย่างแล้ว ในขณะเดียวกันความรู้ความสามารถของเขาจะทิ้งไปทำไมคะคนที่บริหารธุรกิจของตัวเองจนกระทั่งมีเงินมีทองจนกระทั่งแบบไม่ต้องอนาทรร้อนใจแล้ว นะคะพออายุเลยหกสิบขึ้นมาก็ไม่ต้องมานั่งสนใจนะคะว่าใครจะเลี้ยงดูใครจะเลี้ยงดูกูใครจะดูแลกูไม่ต้อง เขาก็ใช้ความรู้ความสามารถอันนั้นเนี่ยนะคะมาบริหารประเทศมาช่วยทำให้คนไทยเนี่ยหายจนในเมื่อตัวเขาเองเนี่ยนะคะทำให้ตัวเองรวยขึ้นมาได้ทำไมจะช่วยให้พี่น้องประชาชนรวยขึ้นมาไม่ได้ ตลอดระยะเวลาของการเป็นรัฐบาลนี้สองเดือนกว่าเห็นไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะมีการลงทะเบียนนะคะในการช่วยเหลือไม่ว่าจะเรื่องของการพักหนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะมีการจ่ายเงินเพิ่มเติมนะสำหรับคนที่ถือบัตรอะไรต่ออะไรอุ้ยเยอะแยะมากมายโครงการเหล่านี้เนี่ย นะคะดิฉันอยากจะบอกว่าคำพูดของคนที่ออกมาปรามาสบอกว่ารัฐบาลนี้ไม่มีทางอยู่ครบเทอมและเศรษฐาไม่มีทางจะได้อยู่ยาวขอบอกเลยนะคะว่าคนที่พูดเนี่ยมาพนันกันไหม นะคะดิฉันบอกว่าไม่ต้องไปโกนหัวค่ะ นะคะขออย่างเดียวคือถ้ามันไม่เป็นอย่างที่พวกมึงพูดเนี่ยนะคะช่วยกรุณาทำตัวให้หายไปจากการเมืองจะไปทำหาอะไรก็เชิญค่ะ เพราะว่าการเมืองวันนี้ดิฉันบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรเลยถ้าไม่มีคนมาเสี้ยมมามามาเป่ามาปั่น มันก็ดำเนินการไปตามครรลองของมันนะคะดิจิตอลวอลเล็ตมันก็ต้องในที่สุดก็ต้องไป ทำตามกฎหมายคือประเทศเราเป็นประเทศที่มีกฎหมายประเทศนี้แล้วก็โดยเฉพาะรัฐบาลนี้ไม่ได้มีมาตราพิเศษอะไรที่จะมานั่งชี้บอกว่าฉันจะเอาอย่างนั้นฉันจะเอาอย่างนี้แล้วไม่มีความผิด คนที่จ้องจะร้องเนี่ยมันก็รอคุณพลาดในขณะเดียวกันเพื่อไทยเองเนี่ยนะคะพูดง่ายๆว่าเป็นเหมือนดิฉันบอกว่าเขาเป็นเสมือนกองทัพนะหรือเป็นเสมือนกองกองกำลังที่จะมากอบกู้ประเทศชาติแต่ในขณะที่เดินไปก็เต็มไปด้วยกับระเบิด คือมึงพลาดที่หนึ่งมึงเหยียบระเบิดขาขาดค่ะ นะคะหรืออาจจะขาดครึ่งตัวก็ได้ เพราะฉะนั้นคนคนโง่เท่านั้นค่ะนะที่จะดึงดันทำในสิ่งที่ในที่สุดเนี่ยตัวเองจะผิดเพราะว่าถ้าเกิดรัฐบาลนี้ทำอะไรผิดประชาชนอย่างเราก็คือแห้วค่ะต้องเรียกต้องใช้คำว่าแดกแห้วเลยนะคะ นะคะ รัฐบาลที่ฉลาดเขาจะต้องทำยังไงให้เขาอยู่ได้เพื่อได้ทำนโยบายที่ได้ให้ไว้กับประชาชนเพื่อไม่ให้ประชาชนนั้นสิ้นหวังเป็นความหวัง ดิจิตอลวอลเล็ตไม่ใช่แค่นโยบายของรัฐบาลนะคะมันคือความหวังของประชาชนและมันคืออนาคตของประเทศชาติ มึงจะค้านกันทำไม ถ้าจะบอกว่ากู้เงินก็มันกู้กันมากี่เอ่อกี่สมัยแล้ว มันกู้กันมาโดยตลอดค่ะมีรัฐบาลไหนบ้างคะที่เข้ามาแล้วเงินมาเต็มคลังอ่ะ ทุกรัฐบาลเลยค่ะขนาดรัฐบาลของไทยรักไทยตอนที่เข้ามาครั้งนั้นเนี่ย ยังต้องมานั่งใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ที่ตัวเองไม่ได้กู้แถมยังถูกเคลมไปอีกว่าคนที่ใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยไม่ใช่มึงหรอกกู นะคะทีนี้นโยบายเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ดีๆอยากคิดก็คิดนะคะมันต้องผ่านกระบวนการความคิดแล้วต้องรู้ด้วยว่าจะทำอย่างไร เสร็จแล้วเนี่ยพอถึงเวลาที่เขาจะทำขึ้นมาจริงๆมันก็มีเสียงร้องคัดค้านมีเสียงติติงนู่นนี่นั่น รัฐบาลที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเองจะทำอะไรก็ต้องเกรงใจหรืออาจจะต้องเห็นใจพรรคร่วมเพราะว่าเมื่อเป็นครม.หรือเป็นรัฐบาลด้วยกันแล้ว มันเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะต้องโดนกันไปหมด ดิฉันบอกว่าคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยหรือคนที่เป็นแฟนคลับพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้อะไรกับดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทเลยนะคะคือได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่ว่าอะไร เพราะเข้าใจว่ามันไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะแต่คนที่ดิ้นจะจะเป็นจะตายคือคนที่ไม่ได้เลือกเพื่อไทย และคนที่ไม่ได้ชอบเพื่อไทยคือจะดิ้นทำไมในเมื่อเงินจำนวนนี้แค่ไม่เอาแค่ไม่ใช้ มันก็จบมันก็ไหลกลับคลัง นะคะไม่ผิดกฎหมายไม่มีใครจับมึงติดคุกแล้วตัวมึงเองก็ไม่ต้องไปถูกตัดสิทธิ์อะไรทั้งนั้นนะคะจะเอาเท่เอาสวยก็เคยบอกแล้วนะคะว่าประกาศไปเลยค่ะเอาอย่างนี้ถ้าคนที่สนับสนุนดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทนะไปที่ Facebook โพสต์เลยค่ะ นะคะโพสต์ปักหมุดไว้หรือจะปักไม่ปักหมุดก็ได้ถ้าขยันโพสต์ทุกวันก็โพสต์ไปเลยค่ะว่าอยากได้ดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทส่วนไอ้คนที่ไม่เห็นด้วยมึงก็กล้านะคะไปโพสต์หน้า Facebook มึงเลยว่ากูไม่เอาดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทรีบรีบทำค่ะ คนค้านหลักร้อยคนคอยเนี่ยห้าสิบล้านคน แล้วเงินตัวนี้ไม่ใช่เงินที่แบบว่าโอ้โหเอามาแล้วประเทศชาติมันจะล่มจมเขาเอามากระตุ้นเศรษฐกิจเขาไม่ได้เอามาเยียวยานะคะเอาน้ำข้าวต้มมาหยอดปาก การกระตุ้นเศรษฐกิจก็หมายความว่านะคะประชาชนเนี่ยได้นำเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่ประชาที่รัฐบาลเนี่ยนะคะเขาทำผ่านระบบนู่นนี่นั่นไม่ต้องไปอธิบายแล้วดิฉันบอกอธิบายอย่างนั้นประชา ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้จะเข้าใจเขารู้อย่างเดียวว่าตกลงทำได้ไหม แล้วตกลงกูจะได้ไหม แล้วตกลงกูจะได้ใช้ไหมแค่นั้นเอง ดิฉันลงพื้นที่มาไม่มีใครถามว่าเออตกลงดิจิตอลวอลเล็ตมันคืออะไรตกลงดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะคะมันจะทำแล้วจะเป็นยังไงจะต้องไม่ค่ะเขาพูดอย่างเดียวเลยก็คือเมื่อไหร่จะได้ แล้วจะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเมื่อได้แล้วเนี่ยนะคะเขาไม่ได้สนใจถามฉันด้วยซ้ำว่าจะใช้ยังไง เรื่องจากการใช้เงินเนี่ยนะคนไทยไม่ไม่น้อยหน้าชาติใดในโลกละค่ะเขามีวิธีใช้ค่ะ นะคะ จำได้ไหมคะตอนประยุทธ์เข้ามาใหม่ๆเนี่ยมีการสร้างแอปเป๋าตังมีการเยียวยาโดยผ่านการนู่นนี่นั่นแม้กระทั่งเราจะไปฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยนะคะเรายังต้องเข้าแอปเรายังต้องเข้าไปนู่นนี่นั่น ยังมีแอปหมอพร้อมหมอไม่พร้อมนะคะหมอขี้เกียจหมอขยันเยอะแยะมากมาย ทำไมประเทศไทยเราผ่านมาได้ณจุดจุดนั้นน่ะดิฉันเองเนี่ยก็ด่านะเพราะว่าเราก็เห็นว่าคนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเนี่ยเขาไม่เข้าเข้าถึงแต่สุดท้ายทุกคนต้องเรียนรู้ค่ะเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะมีแต่พวกมึงนั่นแหละค่ะไม่เปลี่ยน นอกจากจะนอนขวางคลองแล้วเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าตอนนี้เนี่ยมึงจะขึ้นอืดคาคลองแล้วค่ะ นะมึงจะขวางทำไม ก่อนหน้านั้นจะสร้างรถไฟความเร็วสูงนะคะไทยแลนด์สองพันยี่สิบก็ออกมาบอกว่ามึงจะสร้างทำไม นะในเมื่อดินลูกรังยังเต็มประเทศ อยากจะบอกเลยนะคะบอกว่าควายต้องส่ายหน้าใส่มึงเลยนะ ดินลูกรังมันมีอยู่ทั่วโลกค่ะถ้ามึงรอดินลูกรังหมดเนี่ยนะคะ ดิฉันบอกว่าการจะรอดินลูกรังหมด ก่อนที่จะสร้างนะคะรถไฟความเร็วสูงนั้นรอพวกมึงตายนะง่ายกว่า นะคะเพราะว่าดินลูกรังเนี่ยไม่สามารถจะไปเป็นอุปสรรคอะไรในการพัฒนาประเทศพวกมึงนั่นแหละค่ะ นะคะเช่นเดียวกับดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งหลายๆคนมองว่ามันอาจจะเข้าเขามันอาจจะไปซ้ำรอยจำนำข้าวคิดบวกบ้างสิคะนี่กี่ปีแล้ว และไอ้พวกที่บอกว่ารัฐบาลนี้ไม่มีทางอยู่ยาวดิฉันบอกว่าเอาอะไรมาไม่อยู่ยาว นี่คือสิ่งหนึ่งที่ฉันจะอธิบายกับทุกคนให้ฟังว่าทำไมดิจิทัลวอลเล็ตต้องมีการปรับเปลี่ยน เพราะรัฐบาลไม่ต้องการที่จะมาแท้งกลางคัน เพราะเขามีกับดักเอาไว้แล้วแล้วทำไมเราต้องโง่เดินลงหลุมที่เขาขุดเอาไว้ล่ะคะ แม้ว่านโยบายนี้จะต้องปรับบ้างอะไรบ้างแต่ทุกคนเนี่ยนะคะมีอย่างเดียวที่ไม่ต้องปรับก็คือ หนึ่งหมื่น บาทได้แน่นอน ดิฉันถามทุกคนในนี้นะคะสี่ร้อยห้าสิบคนนะวันนี้ว่าถ้าดิจิตอลวอลเล็ตจะต้องมีการปรับมั่งเราโอเคไหมเราก็ต้องโอเคเพื่อให้รัฐบาลของเราไม่ต้องไปผิดกฎหมายแล้วในที่สุดต้องยุบสภาเอาไอ้หน้าไหนไม่รู้ขึ้นมาแทนน่ะ ดิฉันบอกได้เลยว่าวันนี้นะคะแม้แต่คนที่เคยไปเลือกพรรคอื่นเนี่ยวันนี้เริ่มรู้สึกแล้วว่าไม่น่าเลย นะคะเพื่อไทยหรือคนเสื้อแดงหรือฝ่ายประชาธิปไตยไม่รังเกียจคุณค่ะ คนเรามันคิดได้ดิฉันไม่ได้บอกว่าการไปเลือกพรรคการเมืองอื่นคือการชั่วช้าสามานสารเลวอะไรนู่นนั่นแต่มันคือการมองการการมองการเมืองในมุมของคุณซึ่งคุณไม่ได้ทำอะไรผิด นะคะแต่ในขณะเดียวกันพวกที่ผิดคือพวกที่ไปแล้วมาด่าถ้าคุณไม่ได้ด่าคุณอยู่ของคุณไป คุณไม่บอกเราเราก็ไม่รู้ว่าคุณเลือกใครเข้าคูหาไปเนี่ยนะแม้แต่คณะกรรมการที่เขายืนอยู่เขานั่งอยู่ในนั้นเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าคุณกาใคร คุณเดินออกมาเนี่ยคุณบอกว่าคุณกาคนนั้นทั้งที่คุณกาอีกคนนึงใครจะรู้คุณ นะคะไอ้พวกที่บอกว่าโอ๊ยเลือกเพื่อไทยสองใบถ้าเลือกเพื่อไทยสองใบเพื่อไทยไม่ได้ สิบจุดเก้า ล้านเสียงหรอกจ้า แล้วฝ่ายตรงกันข้ามนะคะหรืออีกพรรคหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ถึงสิบ สิบสี่ล้านเสียงนะจ้าอย่ามาซะเอออย่ามาตอแหลไม่มีใครว่าอะไร นะคะ วันเนี้ยที่พูดเนี่ยนะฉันบอกว่าดิฉันไม่เอารายละเอียดหรอกไม่ใช่นักวิชาการและไม่ใช่คนที่มีความรู้อะไรมากมายเป็นเพียงผู้หญิงเป็นเพียงประชาชนคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่ารัฐบาลนี้เนี่ยเขาทำอะไรเสียหายนักหนาพวกมึงถึงได้ออกมารุมกระทืบเขาขนาดนี้ จะเอายังไงกับรัฐบาลที่อยู่ได้สองเดือนกว่าทำสารพัด และไอ้พวกที่มันมาแขวะมาแซะเนี่ยนะฮะบอกว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ไอ้คนตัวสูงจะไปเมื่อไหร่คนนู้นคนนี้ดิฉันบอกว่าระหว่างคนตัวสูงกับพ่อมึงเนี่ยนะคะมึงไปลุ้นเอาดีกว่าว่าใครจะไปก่อนกันเอาอย่างนี้ดีกว่า นะคะคนตัวสูงวันนี้อายุหกสิบกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีอยากกินอะไรก็ได้กินอยากทำอะไรก็ได้ทำ อยากจะใช้เงินยังไงก็ได้ใช้เขามีความจำเป็นอะไรนะที่จะต้องมายืนหมิ่นเหม่อาจจะถูกกฎหมายอาจจะถูกขับไล่อาจถูกด่าทุกวันนะมันเป็นเรื่องปกติวันนี้นายกเศรษฐาเนี่ยนะคะโดนด่ายิ่งกว่า มีคือมีโอกาสถูกด่ายิ่งกว่ามีเวลากินข้าวอีก นายกรัฐมนตรีที่ทำงานวันหยุดก็ไม่มีนะคะเงินเดือนก็ไม่เอา ทำงานเป็นเซลแมนนะคะเอาเอาของในประเทศไทยเนี่ยนะคะออกไปขายออกไปประชาสัมพันธ์ขยันขนาดนี้มึงไม่เอามึงอยากได้นายกแบบไหนประเภทที่วันๆคอยแต่จะนอนคุยกับรากมะม่วงอย่างนั้นเหรอ แล้วประเทศเนี่ยมันพัฒนาเห็นไหมคะว่า กลัวเป็นหนี้กลัวเป็นหนี้มึงกลัวกันมาตั้งแต่สมัยกปปสแล้วแล้วเป็นไง มึงกลัวเป็นหนี้กันห้าสิบปีนะคะพอประยุทธ์เข้ามาเนี่ยมึงแบกหนี้กันจนกระทั่งต้องไปขยายเพดานเงินกู้อะ แล้วมึงหายกลัวแล้วเหรอ แปดปีนี่มึงหายกลัวกันแล้วพอรัฐบาลเพื่อไทยขึ้นมามึงเกิดกลัวอีกมึงไม่ใช่โรคกลัวที่จะเป็นหนี้มึงไม่ใช่กลัวประเทศชาติเสียหายมึงกลัวเพื่อไทยเขาได้เกิด มึงกลัวว่าถ้าเขาเกิดแล้วพวกมึงเนี่ยจะลำบาก นะคะไอคนที่ตอนหาเสียงไปพูดบอกว่าโอ้โหพรรคเราเนี่ยมีแต่คนเป็นดีกรีจบด็อกเตอร์พรรคอื่นจบรามพรรคอื่นจบนู่นนี่นะ ไอคนคนนี้เสร็จแล้วก็ออกมาขอโทษแล้วเป็นไงครับพรรคมึงเหลือยี่สิบห้าเก้าอี้ไม่มีประโยชน์แล้วค่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่รับคำขอโทษแล้วค่ะ ถ้ามีการหมิ่นประมาทกันก็คือขอโทษเนี่ยนะคะรับคำขอโทษเป็นเงินสด หลังจากที่เสด็จพี่ไปฟ้องนะคะก็ก็จะฟ้องกลับเอาเลยค่ะ นะคะศาลมีไว้สถิตซึ่งความยุติธรรมใครถูกใครผิดก็ไปว่ากันไม่ต้องมาเถียงกัน นะคะเหมือนที่ดิฉันบอกว่าดิฉันต้องหาคนสำหรับที่จะมาดูมาแคปนะคะไอการที่มาด่าทอดิฉันเนี่ย คือวันนี้ต้องบอกเลยนะคะบอกว่ากูไม่ได้ด่ามึงชื่อนามสกุลมึงกูก็ไม่ได้เอ่ย นะคะ บอกเลยค่ะว่าหลังจากที่ดิฉันทึ่งกับการทำงานของนายกทักษิณ ตอนสมัยนายกทักษิณเนี่ยนะเคยเคยพบเคยเห็นไหมคะนายกรัฐมนตรีที่อยากให้ลูกหลานชาวบ้านเนี่ยไม่ต้องไปเรียนกวดวิชาให้มันเสียเงิน และไอ้กลุ่มคนพวกนี้มันเป็นกลุ่มคนที่มันมีตังค์มีอิทธิพลนะเป็นครูบาอาจารย์ หลังจากที่สอนแล้วตัวเองก็ไปเปิดนะคะสถานกวดวิชากันตามศูนย์การค้าค่าเช่าเดือนนึงเป็นแสนมันยังยังยอมสู้คิดดูว่ารายได้ดีขนาดไหน ทีนี้ไอ้ลูกคนรวยเนี่ยมันก็มีโอกาสสิฮะเพราะว่าพ่อแม่มีปัญญาส่งไปกวดวิชา และไอ้ลูกชาวบ้านเนี่ยที่แม้แต่เงินจะไปกินขนมแต่ละวันเนี่ยยังไม่มีเนี่ยแล้วจะไปสู้พวกนี้ได้ยังไง เขาก็เกิดแนวคิดขึ้นมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้หมายความว่าเออมึงไม่ต้องไปเรียน แต่นายกทักษิณก็มีแนวคิดนะคะที่จะให้ มีการเขาเรียกอะไรนะคะปรับเปลี่ยนวิธีคิด นะคะว่าถ้าสมมุติว่าในโรงเรียนเนี่ยมันสอนกันเต็มที่แล้วแล้วพวกเด็กนักเรียนเนี่ยสนใจการเรียนอะไรจริงๆไม่ต้องไปเรียนกวดวิชา นะคะสุดท้ายทำยังไงเขาก็เอาตัวเองไปเป็นอาจารย์สอนที่โรงเรียนสามเสน ถ้าที่ฉันจำไม่ผิดนะคะถ้าจำผิดช่วยเอ่อไอ้นี่มาด้วย คุณไปหานายกอย่างนี้ได้ที่ไหนเสาร์อาทิตย์แทนที่จะหยุดเนี่ยนะคะก็มาจัดรายการพบประชาชน มีการมาบอกเล่าว่าวันนี้ไปทำอะไรตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยนะคะรัฐบาลทำอะไรบ้าง ไม่ชอบว่ะ สลิมมึงต้องการแบบไหนอ่ะ มึงอยากได้นายกแบบไหน นะคะแล้ววันนี้นะคะชวนเชื่องช้า ดิฉันอยากจะบอกว่าไม่ต้องมาชวนกูค่ะกูไม่อยากเชื่องช้ามึงไปชวนพวกมึงนู่น ออกมาเตือนนายกเศรษฐานะคะกรณีเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทว่าอาจจะต้องผิดนู่นนี่นั่นต้องอะไรต่ออะไรดิฉันบอกว่าไม่ต้องเสือกค่ะ ทำไมต้องเสือกกับเรื่องของคนอื่นวันนี้นะคะดิฉันบอกว่าเอาเวลาเนี่ยนะคะไปทำยังไงให้มึงหาหัวหน้าพรรคได้สักทีเถอะ หรือจะเป็นหัวหน้าพรรคเองก็จะได้จบๆกันไปเขาจะได้รู้ว่าพรรคมึงใครเป็นหัวหน้า จะได้ด่าถูก เอาเวลามายุ่งอะไร นะคะไม่ต้องเสือกหรอกถ้าอยากจะพูดเนี่ยนะเอาไว้เข้าสภาไปพูดเลยไปสั่งสอนนายกอยู่ในสภานู่น นะคะเอาเรื่องเข้าสภาไปเลยไม่ใช่มาพูดรายวันไล่สื่อสารมวลชั่วเลยนะก็ขยี้กันเข้าไป ประชาชนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ที่ไม่ได้รู้ทันข่าวสารไม่ได้เข้าโลกโซเชียลก็เชื่อกันไป เพราะอะไรฉันถึงได้รู้เพราะว่าเราลงพื้นที่เรารู้เลยเขาบอกว่า ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะคะทำไมถึงไม่เอาสำหรับคนที่ไม่เอานะคะก็คือบอกว่าหนูไม่อยากเอาเพราะว่าหนูจะเอาถ้าเกิดว่าหนูไปสนับสนุนแล้วประเทศเราจะเป็นหนี้เยอะเดี๋ยวอีกหน่อยจะเป็นหนี้แล้วหนี้นั้นก็ต้องเป็นหนูใช้ถูกต้องค่ะลูก แต่ลูกรู้ไหมคะว่าลูกยืนสวยๆอยู่อย่างเนี้ยลูกก็ใช้หนี้แทนใครต่อใคร รัฐบาลอีกกี่รัฐบาลเนี่ยไม่เคยมีรัฐบาลไหนที่เข้ามานะแล้วมีปัญญาที่จะบริหารเงินในคลังที่มีอยู่แล้วบริหารประเทศนะที่มันเต็มไปด้วยปัญหาและมีประชากรเกือบเกือบเจ็ดสิบล้านคนเนี่ย กู้ทั้งนั้น นะประเด็นคือกู้แล้วมีปัญญาใช้ไหม นะคะกู้เอาไว้แล้วต้องโยนภาระมาให้รัฐบาลต่อไปหรือไม่ ดิจิทัลวอลเล็ตโครงการเขาประมาณสามปี เพราะมันมีรายได้เนื่องจากไม่ได้เป็นการจ่ายหรือไปกระตุ้นให้คุณเนี่ยเอาไปกินแล้วก็ขับถ่ายออกไปมันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ถูกวางแผนมาโดยระบบของเขาอยู่แล้ว อธิบายง่ายๆดิฉันไม่ใช่นักวิชาการคงไม่ได้พูดถึงขนาดนู่นนี่นั่นแต่แค่อยากจะบอกว่าจะต้องสงสัยอะไร ขอให้มีความเชื่อมั่นในรัฐบาลที่เขาขึ้นมาเนี่ยนะคะเขาตระบัดสัตย์ ถูกไอ้คังคกเนี่ยนะคะมันบอกว่าเป็นรัฐบาลตระบัดสัตย์เนี่ย เข้ามานี่ดิจิทัลวอลเล็ตคือเดิมพันของเขาไม่มีทางหรอกค่ะที่เขาจะล้มสิ่งที่ในที่สุดเนี่ยนะคะดิจิทัลวอลเล็ต ทั้งทำให้เขาเกิดและอาจจะทำให้เขาตายได้ แล้วพวกนี้มันรู้จุดอ่อนตรงนี้ก็ตีอยู่อย่างเดียว มึงจะมีรถไฟฟ้าหรือมึงกำลังจะสร้างรถไฟความเร็วสูงหรือมึงจะดึงกลุ่มทุนเข้ามาที่จะสร้างรายได้มหาศาลคนไทยจะมีงานทำไม่พูด เล่นแม่งอยู่อย่างเดียวเนี่ยราคาดิจิตอลวอลเล็ตนี่นะคะเพราะว่ามันตีได้ นะคะอย่าไปว่าแต่คนอื่นเลยค่ะแม้แต่คนของพรรคเองเนี่ยนะคะยังมีความคิดต่อตรงนี้เนี่ยนะคะไม่ตรงกันเลย นะคะประชาชนส่วนใหญ่เขาเข้าใจว่าแล้วทำไมรัฐบาลจะแจกทั้งทีทำไมไม่แจกเงินเลยเอามาไอ้โน่นไอ้นี่ wallet wallet อะไรเนี่ย นั่นแหละค่ะ ทำไมเขาถึงไม่แจกเป็นเงิน เพราะถ้าแจกเป็นเงินคุณจะเอาไปทำอะไร นี่เขาต้องการให้คุณไปกระตุ้น นะคะดังนั้นดิฉันพูดเลยนะคะใครจะเกลียดก็เกลียด อยากบอกเลยค่ะว่าถ้ามันลำบากยากเย็นนะมึงก็อย่าเอาใช้ไม่เป็นก็ไม่ต้องใช้ก็บอกแล้วว่าตำรวจไม่จับเรื่องนี้ไม่ผิดรัฐธรรมนูญแล้วมึงก็ไม่ต้องทำผิดกฎหมายไม่มีใครว่าอะไรค่ะ นะคะ มันลำบากมันคือมันลำบากมากนักนะคะก็ไม่ต้องเอาก็แค่นั้นเองจบ